สวัสดีครับ เช่นเคยเหมือนเดิมครับผมกับผมเนาะ จะมากิน ชวนชักชวนพี่น้องแนะนำนะครับผมกินอาหารเสริมนะครับผมเป็นโปรตีน ผมใส่พลังงานในการมื้อนี้ก็มาแข่งบอลเนาะ เลยใส่พลังงานในการ เตะบอลใส่ไปหลายนะครับผมเขาก็ ต้องเตะหลายแมตช์เนาะเนาะพี่น้องต้องเตะหลายแมตช์เดี๋ยวนี้บอลเดินสายเขาเตะหลายแมตช์ก็ต้อง กินเพื่อที่จะไปทดแทนพลังงานอย่างรวดเร็วนะครับ ให้รวดเร็วไว้แต่ว่าข้าวเราก็ต้องกินนะครับ กินข้าวไปแล้วเราก็เสริมเข้าไป รวดเร็วผมก็เหมือนเดิมตัวนี้แหละครับผมแนะนำเป็นโปรตีนตัวนี้ เนาะบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดก็ได้หรือว่ายี่ห้ออื่นก็ดีกันหมดนะครับผมตัวนี้ให้โปรตีน อยู่ที่สกูปหนึ่งเนี่ยสามสิบห้ากรัมนะครับผมตัวนี้ให้สามสิบห้ากรัมถือว่าหลายหลายเติบนะครับผมถือว่าหลายเลยล่ะให้โปรตีนหลายเลยนะครับ แนะนำพี่น้องประมาณนี้เนาะเขย่า แล้วก็ กินแบบ สบายสบายนะครับผมกินง่ายๆแล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไปแล้วแต่เราสิ มักรสชาติถ้าอยากเข้มก็ใส่น้ำหน่อยๆถ้าอยาก ผมก็ใส่น้ำหลายๆเพื่อที่จะเราได้กินน้ำไปนำน้ำผมได้กินน้ำเยอะๆไปนำ รสชาติอาจสิบ่ค่อยอร่อยแต่ว่าก็กิน